ข้าวหมดหม้อเลยเหรอถึงขั้นต้องเบิ้ลข้าวเลยเหรอ
กราบสวัสดีครับอันเนาะแม่แซมไซกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ภาษาที่ท่านได้ยินนั้นคือภาษาสวย <laughs> เสียงหล่อเลยเนาะวันนี้ขอนำเสนอเมนูลาบเป็ดเมนูเปลืองข้าวเปลืองน้ำเป็นอย่างดี <laughs> เสียงหล่อไปไหนล่ะตะเบอร์ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณยายตุ๊กครับแม่น้องแพรวครับพอดีเป็ดเข้าไปในเล้าหมาแล้วก็ไล่กัดหมาแล้วก็ตุยไม่ใช่หมาเข้าไปกัดเป็ดแล้วก็ตุยครับในส่วนของเป็ดผมก็จะถอนขนแล้วก็เอาไปรนแบบเมื่อกี้แล้วก็เอาเกลือใส่แล้วเอาฟอยล์ขัดหม้อใหม่ๆเลยครับเอามาถูแบบนี้ครับทำความสะอาดครับวันนี้ได้เป็ดมา2ตัวครับทำตั้งแต่หัววันจนค่ำครับเมนูนี้แหละครับทำวันนี้พรุ่งนี้อพยพเป็นเมนูอาถรรพ์เหลือเกินไม่กล้ากินลาบเป็ดอีกแล้วในส่วนของเครื่องลาบเป็ดก็มีพริกกระเทียมกระชายมาจากไหนอีกพริกข่าตะไคร้กระเทียมหอมหัวแดงครับและมีใบมะกรูดด้วยครับวันนี้ได้เมนูเด็ดกันเลยต้องนึ่งข้าวเหนียวครับเพราะว่าจะมีลาบต้องมีโชคไม่ใช่ถ้ามีลาบต้องมีข้าวเหนียวโอ้ยตานี่ไม่ได้ภาคนานเนี่ยละอะไรเลยครับมัวแต่ไปบุกกับวุ้นเส้นอยู่ครับช่วงนี้ในส่วนของเป็ดผมก็จะชำแหละเอาเนื้อในส่วนปีกส่วนขาก็เอาไปต้มนั่นแหละครับส่วนหนังกับน้ำมันผมก็จะแยกออกครับนั่นครับนิ้วโดนแผลแล้วครับแปะพลาสเตอร์แล้วครับเมื่อผมชำแหละเป็ดเสร็จแล้วนี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆครับข้าวเสร็จแล้วครับได้ข้าวเหนียวร้อนๆแบบนี้นี่กินข้าวกับอะไรก็อร่อยครับกินกับน้ำพริกเฉยๆยังอร่อยเลยในส่วนของข่าตะไคร้ก็ทำการหั่นนี่แหละครับหั่นหอมหัวแดงด้วยครับ
ใน วัด ไม่ได้ ส่วน เมื่อ ครับ
เมื่อหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันแล้วเอาทุกอย่างไปคั่วแบบนี้ครับเราจะทำพริกลาบครับวันนี้ เมื่อคั่วลงไปสักพักแล้วก็ใส่พริกแห้งกับใบมะกรูดลงไปทีหลังครับการทำอาหารมีหลายสูตรมีหลายแขนงครับสูตรนี้ก็ก๊อปมาจากครัวบิ๊กสุรินทร์นั่นแหละครับเป็นสูตรลาบเป็ดที่ผมกินและติดใจและก็ทำกินเรื่อยๆครับในส่วนของเนื้อกับหนังผมก็จะหั่นประมาณนี้ครับวันนี้สับไม่ทันแล้วครับดึกแล้วทำคนเดียวก็หั่นแบบนี้ครับก็กินได้อยู่ครับถ้าลาบหั่นแบบนี้หั่นชิ้นเล็กๆครับ มาครับเมื่อแยกเนื้อแยกหนังออกแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันเลยเมื่อไฟลุกขึ้นแบบนี้ผมก็ใส่หนังลงไปก่อนเลยครับจะทอดให้กรอบๆเลยนะครับ
ครับ
เมื่อเราทอดหนังจนกรอบแบบนี้ก็ตักพักไว้ครับ เสร็จแล้วก็เทน้ำซุปต้มเป็ดนี่แหละครับลงไปในกระทะแบบนี้แล้วเอาเนื้อเป็ดมาคั่วครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับเขาบอกกันว่าการคั่วเนื้อเป็ดคั่วแต่พอสุกกลางๆครับไม่ต้องสุกเยอะครับมันจะเหนียวถ้าสุกเยอะจะเหนียวและจะมีกลิ่นคาวด้วยครับเมื่อคั่วเนื้อเป็ดจนสุกแล้วเราก็ตักพักไว้ให้เย็นก่อนครับ
เสร็จแล้วก็ทำการตำพริกลาบลงไปเลยครับ หัวใจหลักของลาบเป็ดบิ๊กสุรินทร์ก็คือพริกลาบนี่แหละครับ ที่ทำให้รสชาติไม่เหมือนใครและอร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ ในส่วนเครื่องหอมก็มีกระเทียมกับหอมหัวแดงนี่แหละครับ แล้วก็พริกแดงจินดา เราก็เอามาหั่นนี่แหละครับ แล้วเอาไปคลุกกับลาบครับ ในส่วนของต้นหอมผักชีใบเลื่อยก็อย่าขาดครับ หั่นลงไปด้วยครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวแบบนี้แหละครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วก็เอาพริกลาบนี่แหละครับ ลงไปโคเลโคเลแบบนี้ ใส่ชูรสน้ำปลาบีบมะนาวตามด้วยพริกผงแล้วก็ข้าวคั่วครับ แล้วก็เอาทุกอย่างมาโคเลโคเลลงไปครับ คลุกเคล้าทุกอย่างจนเข้ากันแล้วก็ใส่เครื่องหอมแล้วก็ตามด้วยหนังเป็ดที่เราเจียวนั่นแหละครับ เสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมากินลาบเป็ดด้วยกันครับ โจเด้อเนาะแม่แซมซ้ายโจจาลาบตาหนึ่งโด ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ นี่ ต้มเป็ดครับ ทำตั้งแต่ 4-5 โมง เพิ่งจะเสร็จเนี่ย บีบมะนาวก่อน คนเดียวสองตัว หลังแทบหักครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มเป็ด อันนี้ใส่ใบชะมวงด้วย เพิ่มความเปรี้ยวนะ ซดน้ำก่อน ติดข้าวเหนียวของฉัน เดี๋ยวจวดก่อน โอ้โห เหนื่อย พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว แขกไปใครมา น้ำพริกคุณแม่ทองใบกินกับอะไรก็อร่อย <laughs> เอาหน่อย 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 ตับก่อนเลยแล้ว ต้มเป็ด ตับเป็ด ผักแพวเข้ากันมากสำหรับเป็ด ไปละ นั่นแหละครับ กว่าจะทำเสร็จ ปวดหลังหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ 3-4 โมง ลาบเป็ดนี่ไม่ได้ทำง่ายๆ นู่นถึงเย็นนู่นแหละ นี่ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ส่วนคลิปนี้ก็ถ้าชอบแนวนี้หรือว่าสูตรนี้ก็สามารถนำเอาไปใช้ได้ครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ